วิธีการเขียน bullet journal วันนี้ต้องขอบคุณเพจสรุปให้นะคะทุกคนที่เขาสรุปจากหนังสือเล่มนี้ bullet journal method วิธีการเขียน bullet journal ของคุณไรเดอร์นะคะ ของการเขียนที่รวบรวมทุกอย่างอยู่ในสมุดเล่มเดียว หลากหลายวิธีมากในการจดบันทึก มันจะมีประโยชน์ในการทำงานของคุณ และประโยชน์ในการจัดการความคิดความเครียด แล้วบ๊อบบี้เอามาใช้เองแล้วมันเกิดประโยชน์ มันเกิดผลบ๊อบบี้เลยเอามารวบรวมอยู่ในสมุดเล่มนี้เอาง่ายๆ บูโจคืออะไร บูโจก็คือการที่รวบรวมการเขียน to do list สิ่งแรกแน่นอนละการเขียน bullet journal คือการที่เราเอาทุกอย่างที่อยู่ในสมองเรา เขาก็บอกวิธีการขจัดความคิดของคุณ list ออกมานะคะ ว่าคุณจะขจัดยังไง เสร็จแล้วคุณก็ตั้งคำถามไปว่ามันสำคัญไหม ถ้าสำคัญให้เก็บ แต่ถ้าไม่สำคัญและไม่มีความหมาย คุณก็ขีดทิ้งเลย ที่เขาบอกว่าเขียนด้วยมือ เขียนเท่ากับคิดและรู้สึก คุณลองนั่งเขียนกับสมุดคุณดู แนะนำให้เขียนลงในสมุดอันนี้